For the Void.
Look at Secret, who's pick, playing what. They're just doing it a little bit more standard.
Yeah.
Nisha is going to play Puck. Zai's actually going to play Beastmaster, so.
Wow. Okay. Sure.
ตอนนี้นี่โอ้โหคุกกี้มากระชากไปสองครับเต็มๆแล้ว Shockwave รวบสองอีกทีครับ โดดถอยออกหรือเปล่าเจอริวเชเดอร์เจาะเข้าไป first blood แล้วไทกาฮะผมด้านนี้ครับยังไงต่อยับซอไม่รอดฮะ เอาโซวาระเบิดไปฮะ สีคอยจับหลบต่อบอลโรไซเปิดมาอีกทีฮะ ใส่หนักจัดเต็มบอลซูเมลจากการได้ยับซอไปนี้ครับโคโนสเฟียมาครับมิกกี้ครับ อีลาซิออกครับผมปาดผ่านกันไปแล้ว double kill นั่นซูเมลฮะสกีเวอร์กระชากมาวันนี้ครับผม Shockwave ปาดผ่านไป ตีครับ ใส่เดินมาตรัมบ้าแมน คุกกี้มาต่ออีกทีครับผมเรียบร้อยลิวเชเดอร์จ่อไปมาทำมาแมนตายฮะ นิชาซิเมลบดยับผมแล้วก็บดทางด้านของยับซอนจนตายฮะ อีลาซิออกครับดักหน้าไปครับนิชายิงเข้าใส่ครับผมอีซีเนียตายเหมือนกันฮะ เทรดกันผมสกอร์เป็นสองต่อหก สองต่อเจ็ดครับไทกาครับฆ่าปั๊ปปี้ครับด้านล่างไปแล้วครับ ไปมารอหยุดไว้ผมอีลาซิออกปาดเข้ามาครับเซเลนเยอร์ต่ออีกทีมิกกี้โดดไม่ได้แล้วตายไปฮะ เชนซีซีมาต่อที่เรียบร้อยแล้วตรงกลางผมบอกแต่เมื่อกี้เสร็จอัดฆ่าด้านปั๊ปปี้ฮะ ซิเมลครับผมเดบลิกครับเผา tower ไปฮะ วาร์ปอินลงหรือเปล่าเอ่ยสโมกมาครับ สามตัวนี้กันแล้วทีมลิควิดครับ อาร์ พีรวบมาจังหวะนี้ครับคุกกี้ไม่ถึงครับผมแล้วก็จะสกิลว่าไม่ได้ผมเซเลนไว้ก่อนครับนิชากระโดดถอยมา สเมลไลนิ่งซอผมฟรีสกูดาวไว้บอลทำเมื่อกี้เสร็จไปครับผมนิชาครับหนีไม่พ้นแล้วตายฮะ เอาจะว่าเคลียร์ไซเลนยันมาต่อครับ อีลาซิออฟถอยออกมาแล้วก็เสียเปิดมาจังหวะนี้ครับใส่เต็มมิกกี้ครับรอดไปได้ครับมีฮิวฮะ ลื่นเด้งมาครับ และทางด้านออร์เคิลจ่ายฟอสมิธไปก่อนหน้าได้แล้วครับใส่กับยับซอตายผมเจอบอลทำเมื่อกี้เสร็จครับเข้าล้วงหลังมาลงที่เนอร์สแนปไฟแต่ว่าเจอโคโดสเฟียข้อไปครับมาทำมาแมนไม่รอดนะ แล้วตอนนี้ครับกระโดดเข้าใส่หน้าโดของนิชานิชาไงดีโดนไลนิ่งซอผม อาร์ พี จับรวบตึงมาจังหวะนี้ครับตายครับแตกสี่ครับทีมซีเขตครับโดนทีมลิควิดครับเทพเกมแรก โอโลไซเปิดครับไอบลาสมาแปะจังหวะนี้ครับ สับยับไปพอเดินคอยฟ้าก็ตายฮะ จับล็อกกับผมเป็นคอนดิชั่นบินที่น่าซีเขตต้องทำนะสตันแล้วก็ไอบลาสแต่เจอมาตเมื่อกี้เสร็จสวนมาครับผมก็แลกกันแล้วฮะ ยาสอเรียบร้อยไปครับ ห้าต่อสิบเจ็ดครับตอนนี้เงินนำอยู่ สามเค ฮะทีมลิควิดครับ ไปเอจิซอมิมโบซอยังอยู่ครับมิกกี้ฮะ ซื้อหนังสือเร่งเลเวลมันไปซูเมล มิกกี้มาแอบเอาทางด้าน Ancient Camp นะฮะ ของดีกันเลยทีเดียว พี เอ ตอนนี้เงินเริ่มขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเจอพลังแห่ง Critical Desolator แล้วก็ Battle Fury ครับ เห็นมิกกี้อยู่ไกล First Shot ใส่หนักหรือเปล่า แต่ก็เท่านั้นครับ น่าจะกระโดดออกได้ครับ มาล่างนี้Shockwave ไม่โดนยับซอยับซอสตาร์สวนไปมีดลอยมากระโดดหวด critical ไว้ครับ เคลือบถึงด้านโดของฝั่งฟอร์มิสไม่ทันนะไอซ์บาร์ปาไปเข้ามา ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ทางด้านเฟเลนบอยเฟเลนบอยโคโนสเวียครับติดมาครับใส่ด้าน พี เอ ตี พี เอ ไม่น่าจะตาย ขอความช่วยเหลือจากสแนปไฟสแนปไฟตาย ไม่มีหยอดบอลทำเมื่อกี้เสร็จ แล้วตอนนี้อีพิกสเตอร์สวนมาใส่ด้านซูเมลย้ำต่อ เคลือบบอลสมินให้ด้านซูเมลทามเดลิชั่นเดี๋ยวจับฟีสคูดาวต่อ พี เอ ครับหัวสู้ฮะ กลับถึงด้านตัวเฟลเฮสบอยแล้วตอนนี้นิชาบอกตัดแนวหลังเลยหรือเปล่าเอ้ยบอลไซเสียเปิดมาขวานซิ่งคุยกันต่อไปตีคิติคอลใส่ซูเมลตายผมคอยคว้าก็ไม่รอดครับนิชาจัดการตีใส่มิกกี้มิกกี้กระโดดรีเลือดมากระโดดหวดหน้ายับต่ออีกทีภายมารอหยุดไว้ได้ผมแล้วก็เสียนั่นเอจิสไปจะทีมไว้หรือไม่ติดตามชมตอนต่อไป แล้วนี่ครับสตาร์เสียเปิดมาตกลงล่างครับมิกกี้มิกกี้ไม่รอดฮะ ทีมไว้ครับทีมลิควิดครับซีเคทกัดฟัน หยอดด้านบนไปฮะใส่ด้านซูเมลใส่เลนมาต่ออีกทีดีมคอยจับล็อกไว้ฟอสมิเครื่องไว้ให้ฮะ ซูเมลครับผมยังไงต่อเดินใส่ได้หรือไม่ไม่ติดที่ไอบลาซะด้วยครับไผ่มารอหยุดไว้กันวันนี้ฮะ ด้านสแนปไฟผมหยุดนิ่งครับ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วตอนนี้ครับตัวของฝั่งออราเคิลตายโคโนสเปียใส่เต็มที่นีชานีชาไม่รอดฮะ เอล อี ยังดีครับ สำหรับทางด้านนี้ อาร์ พี จับรวบตึงมาเซนพี เอมาทอนมาแมนโดนคุกกี้เชนซีซีสปีดเอิร์ธเหยียบลงไปสแคตเตอร์เปิดย้ำต่อ พี เอ ตายครับ ดับเบิลคิวนั่นมิกกี้ฮะ โดนวิชเบดเข้าไปครับเรียบร้อยฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
อาร์ พี ร่วมมาใส่ พี เอ ครับรอบนี้ถวายมาแบบเต็มที่ เอ้า ซูเมลสปีดเอิร์ธผิดพลาดนะผม โอ้ my goodness บี เค บี ทันครับมาทำมาแมนโดดออกมาแต่มีโคโนสเปียอยู่ครับ จังหวะสองยังยังดึงไว้ได้ ยังได้อยู่นะ โอ้โห เกือบงานยาวแล้วด้านบนนี้ก็
Dire's top tower is under attack.
push ไปก่อนนะผมไม่มีคนตีบ้านนะครับ
Dire's structures are fortified.
warp in ลงมาครับเลอแชก ไอบลาสมาแบบครอบครัวครับทันใจวัยรุ่นครับผมไปมารอหยุดไว้แล้วตัวแตกครับซูเมล ไอบลาสมารอพี่ชายแล้วครับ เพราะว่าเห็น
Radiant structures are fortified.
จุด warp in ลงอย่างนี้สกิลว่ากระชากไปครับทางด้านนิชาไซเลนไปแล้วก็โดดถอยออกมาฮะ
Dire's top tower is under
สิบ สี่ต่อยี่สิบสาม ตอนนี้เงินนำอยู่หนึ่ง เค ทีมลิควิด ฟีส cooldown ไว้ก่อนครับ ผลักออกไปด้วยไซคิกแบนนะผมแล้วโคโนมาเจอของดีครับ ที่โลกรอไอบลาสไปเข้าไปครับ ยังไงต่อเอาไปครอบติดเซนเดอร์ซูเมลซะด้วยครับมาทำมาแมนบีเคบีแล้วออกไปได้ก็จังหวะนี้อีลาซิออกมาต่อครับนิชายังไม่ได้เข้าครับทางด้านมิกกี้ก็ถอยครับผม จังหวะมีแต่จังหวะน่ากลัวครับ เพราะว่าลิควิดก็มี อาร์ พี ฮะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าไปครอบโดนซูเมลหรือว่าซูเมลเอาหน้าไปแนบครับต้องรอดู replay กันอีกครั้งนะ มองโฟกัสไปที่ด้านโนของเฟลเลตวอยแล้วก็ พี เอ เลือแฉกจอเป็นเฮกครับผมน่าจะดิสเบิลสตูครับไล่จับตายได้ดีขึ้นนะ เอาหน้าไปแนบครับผม มันโค้งไม่ได้ครับ อุตส่าห์โค้งโค้งแล้วฮะ เอาหน้าไปแนบเฉยเลยครับ ไอบลาสแปะผ่านกันไปเคลือบกันเวทไปได้ครับผมอิสเนียแต่มีดลอยมาคริติคอลครับ ดาโนของฝั่งนี้ครับผมโดดเข้ากลางลงครับนิชานิชาบอกยื้อให้สุดแล้วแต่นิชาตายผมกลางดงครับมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทีมคอยครับผมก็จ่ายไปก่อนหน้านั่นแหละฮะแล้วนี้ตีครับสตันแต่ไม่คริติคอลสปีดเดอร์เหยียบย้ำลงไว้เปิดมาอีพิกสเตอร์จังหวะนี้สกีว่ากระชากผ่านเข้าไปทางฝั่งมาทำแมนเรียบร้อยครับผมเข้ากลางดงเจอช้างโฉบช้างงัดไปฮะคอยฟ้าผมยังไงต่อดีไม่รอดเป็นการบอลทำให้กิเศษครับแปะลงไปใส่เดินใส่ใส่ควิ่งขวาเจอเทอร์ซูเมลพาวดูว่าระเบิดรัวครับจีหอยกันไปเรียบร้อยผมนิชา double kill
If you can.
ซื้อเกิดมาค่าคืนกลับไปเหมือนกันนะผมและลิควิดตายไปสามครับ ส่วนทางฝั่งซีเคทก็น่าจะตายไปสี่ซื้อเกิดสองครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทีมซีเคทใน play นี้ครับ และนี้พยายามจะยึดกลับคืนกระโดดสวนมาใส่เลนครับผมใส่โคน
Dire's middle tower
set up แล้วก็เสียบเน้นๆไปครับเข้ามาผมยังไงต่อรอดหรือเปล่าไม่รอดมิกกี้ครับโฉบเอาจนได้ครับนิชาแล้วก็ยับซอยับซอสไลด์ออกครับอีลาซีออฟหรือเปล่าเองครับผมไซเลนหยุดไว้ให้ยับซอบิงออกไปได้ครับนิชาสองคนนี้ make play กันสุดๆเลยครับ เดือดจะจัดครับซีเคทครับ ไม่รู้ว่าเลยว่ายี่ห้านี่เพิ่ม เป็นเคยหรือว่าสามใบมีดนะ เอาสแคตเตอร์เปิดมาติด stun ไอปลาส่วนก็ไป อาร์ พี จับรวบมาเซน พี เอ พี เอ บอกว่ารับได้ทุกอย่างรับได้ทุกอย่างบอกเสียได้เดจีสไปแล้วนี้มีโคโนสเฟียอยู่ด้านนี้ไพบรอหยุดไว้ใส่ครับผมเป็นเลนบอยไม่ให้จ่ายโคโนบอลไซเสียเปิดมาแล้วมีไซโคนตัด พี เอ ไว้ครับผมจังหวะนี้บอลทำมือกินเสร็จไปแต่เปิด บี เค บี ได้ครับมาทำแมนซัตนิกทันหรือเปล่าซัตนิกจะทันไหมซัตนิกทันไหมเหลาใส่ซูเมลผมเลือดเด้งมาเต็มครับแต่ซูเมลไม่ตายผมมีฟอสมิธจากนั้นออราเคิลอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับ พี เอ save กันแบบสุดๆครับทีมลิควิดแล้วนี่ซื้อกันมาออราเคิลด้านตัวของฝั่งแซนคิงซื้อกันเหมือนกันตอนนี้นิชาผมลากออกไปสองทางด้านซูเมลครับผมได้ออราเคิลอิสเนีย save the world ไว้ได้ครับกระโดดไล่ตามย้ำต่อปั๊ปปี้ครับผมยังไงดีไทกาครับเปิดประเด็นได้สวยสแกตเตอร์แบรนด์ครับยิงจะจ่ออัดเต็มครับผมติด stun นั่นเองครับแล้วก็ knock back กันไปโดนมาจากวันนี้มิกกี้ freeze cooldown ไว้ก่อนใส่โคนกันไว้ไอบลาสแปะลงไปกระโดดครับผมโยกข้างมาอีกทีไฟมารอหยุดไว้ควีขวานหนืดเข้ามาย้ำต่อลิวเชเดอร์จ่อเข้าไปเอาครีป่า stun ครับปั๊ปปี้ตายครับผมส่วนอีสเนียโดนครีป่าฆ่าตายฮะโดนมาใส่หน้าโดของนิชานิชาสกีเวอร์กระชากไปนิชาโดนเฮกาการแล้วก็จะโดดโดดไม่ได้ผมตายไปอีพิกเซนเตอร์มาจังหวะนี้อัดเต็มจัดหนักครับผมคอยฟ้ารอดไปได้อะ เสียไปสี่ครับทีมซีเคทแล้วนี่ใส่ครับผมน่าจะเป็นศพที่ห้าหรือเปล่าใส่โคเซดามแล้วก็สปีดเอิร์ธเหยียบลงหรือเปล่าช็อคเวฟมากระชากใส่ใส่ใต้ทีมไวครับซีเคท เอาละครับไม่ได้เคลียร์วอร์ดให้กาวครับเมื่อกี้ครับทีมซีเคทยืนยิ้มแฉ่งให้กับวอร์ดฮะแล้ว ก็เรียบร้อย
Radiant's middle tower is under attack.
ไปครับ แตกหมดดงครับผมตายหกฮะได้ back ไปหนึ่ง นั่นเองครับซีเคท
Radiant's middle tower has fallen.
เงินบวกมา ห้าพันหก ครับและ damage ของฝั่งเฟเลตบอย เก้าพันแปดร้อย เดโมลิกไถ tower ตรงกลางก็ตอนนี้เทพเกมแรกลิควิดจะมาหรือเปล่า เอ็นกลางเกมมิ่งเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายอีกที ซื้อเกิดมาครับ
Radiant's middle barracks are under attack.
ผม บินมาสเตอร์มีเคลือบบ้านครับทีมซีเคทกด
Radiant structures are fortified.
เคลือบบ้านไปก่อนนะ ย้อนกลับมาผมพยายามจะ save เล่น creep ไว้ในแนวหลังครับมีทั้งรถถังมีทั้ง creep lane วาร์ปอินลงมาด้านล่างผมรอเจาะครับจากด้านข้างครับ
Radiant's
ไผมารอหยุดไว้แล้วมีดลอยไปกัดฟันตีผม critical เล่นไงต่อไอ้แบลสปาผ่านเข้าไปโดนที่ด้านของมิกกี้มิกกี้ผมไม่มีโคโนแต่มี อาร์ พี อยู่นะจากฝั่งแม็กดาแล้วตอนนี้ไลนิ่งซอฟไปตี stun stun แบบไม่หยุดครับร้อยสิบวินาทีครับผมเรียบร้อยไปตี critical critical ฟอร์สมิธ
เหลือยิ่งกว่านี้ต้น
ฟอร์สมิธไม่ได้บอลเทนออร์เคิลไม่อยู่ อาร์ พี จับรวบมาสองจังหวะนี้ครับแล้วก็ scatter สองอีกที stun ครับแบบไม่หยุดคุกกี้ลงต่ออีกทีมาทับเปอร์แมนเรียบร้อยร้อยวินาทีครับผมจบเกมเลยหรือเปล่าฮะ จี จี คอครับผมซีเคทมิกกี้ครับโอ้โห ทีมลิควิดชนะไปฮะ